สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เส้นเลือดสมองตีบตันเป็นสโตรกตั้งแต่มีวัคซีนโควิดมาเนี่ยคนไข้ผมที่เป็นสโตรกอายุน้อยลงเรื่อยๆต่างๆไปด้วยอาการไม่สามารถสื่อสารได้เป็นใน เตือนสาวสวยแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้หญิงสวยและอายุยังน้อยขอส่งกำลังใจให้ตังตังพิธีกรสาวสวยอายุยังน้อยแค่31ปีเส้นเลือดสมองตีบตันเป็นสโตรกตั้งแต่มีวัคซีนโควิดมาเนี่ยคนไข้ผมที่เป็นสโตรกอายุน้อยลงเรื่อยๆ ต่างๆไปด้วยอาการไม่สามารถสื่อสารได้เป็นในสมองส่วนที่ใช้สื่อสารแบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกเรียกว่า Wernicke area ถ้าเสียคนไข้จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด 2. Broca area ใช้พูดถ้ามันเสียเขาจะยังรู้เรื่องแต่เขาจะพูดไม่ได้แห่งที่3สมองส่วนที่ใช้ประสานงานฟังรู้เรื่องพูดได้อยู่แต่คิดคำพูดไม่ออกเรียกว่า global aphasia สมองที่ใช้พูดใช้สื่อสารของคนที่ถนัดขวาก็จะอยู่สมองซีกซ้าย 100% คนที่ถนัดซ้าย 70% ยังอยู่ฝั่งซ้าย 15% อยู่ฝั่งขวา 15% อยู่สองข้างโรคหลอดเลือดสมองมีอยู่2ชนิดคือเส้นเลือดสมองตีบตันและเส้นเลือดสมองแตกของน้องตังๆเป็นชนิดแรกก็คือเส้นเลือดสมองตีบตันในตำแหน่งที่ใช้สื่อสารครับ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ลองไปเช็คตัวเองดู ทำงานดึกเครียดอดนอนสูบบุหรี่ความดันเบาหวานไขมันอ้วนกินเหล้าทุกวันนอนกรนหัวใจเต้นผิดจังหวะ PM 2.5 และวัคซีนโควิด รู้ไว้ แล้วก็ทำตัวให้ดีโรคนี้มันป้องกันง่ายนิดเดียวครับคุมปัจจัยเสี่ยงและออกกำลังกาย คุมเบาหวานความดันและไขมันลดความเครียด ลดละเลิกเหล้าและบุหรี่ 2. ออกกำลังกาย จะทำให้ลดการอักเสบจากวัคซีนโควิดได้ดีถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นก็ต้องออกกำลังกายดูน้องตังตังให้เป็นอุทาหรณ์อายุน้อยก็เป็นโรคนี้ได้ครับ อาการที่คุณจะต้องรีบไปโรงพยาบาลเฮปฟาสวินิจฉัยได้ครอบคลุมมากที่สุด 1. Headache ปวดหัวรุนแรงที่สุดในชีวิตแบบทันทีทันใด 2. ตาดับไปเลยหนึ่งข้างหรือมองไม่เห็นซีกใดซีกหนึ่งของตาทั้งสองข้างหรือมีภาพซ้อน balance ทรงตัวไม่ได้เดินเซเวียนศีรษะรุนแรงทันทีทันใด เซ ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ฟังไม่เข้าใจ หรือฟังไม่รู้เรื่อง หรือพูดไม่ได้ ทันทีทันใด 5. อ่อนแรงแขนขาซีกใดซีกหนึ่ง หรือชาซีกใดซีกหนึ่ง ทันทีทันใด เจอบ่อยที่สุด ส่วนของน้องตังตังจะเป็นเรื่องของ speed การพูด อายุน้อยไม่ได้บอกว่าจะไม่เป็น stroke เครียดทำงานหนัก นอนดึก นี่แหละครับ stroke ถามหาคุณแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะอายุยังน้อย ที่สำคัญคุณต้องมาให้ทันเวลา 4.5 ชั่วโมง สุดท้ายขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ